สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาหลามาแนะนำค่ะ สวยด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ทั้ง2ด้าน หลังจากนั้นก็ เรียงเส้นริบบิ้นทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ จับเส้นที่1เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเส้นที่2เราจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่1ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่3ก็จับตรงรอยพับอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอามาคล้องเส้นที่2ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะกางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ กดทุกมุมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากข้างบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางซ้ายค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ เอาเส้นนี้หลบมา จับเฉียงมาทางขวามือค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะมีเฉียงมาทางขวามือ หลังจากนั้นหมุนตั้งฐานขึ้นไป เป็น2เส้นคู่ อันนี้เส้นที่เราทำ เอาเส้นนี้เข้ามาข้างในนะคะ ต่อมา เฉียงไปค่ะ ทางขวาเป็นเส้นที่2นะคะ เฉียงครั้งที่2นะคะ จับตั้งฐานขึ้นไปเช่นเดิมค่ะ เส้นคู่นะคะ นี้เส้นที่เราทำ เอาเส้นนี้หลบมาข้างใน ค่ะ ต่อมาเฉียงไปทางขวาครั้งที่3ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เสร็จแล้วนะคะ จับ3เส้นนี้รวบไว้ ค่ะ เอามือกดลงไปที่ฐานตรงกลางนะคะ กลางกลีบดอกนี่นะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน เราพับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกรวยถัดไปนะคะ ปลายริบบิ้น จะทะลุออกด้านล่างนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นต่อไปจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป รวบ2เส้นนี้ไว้ค่ะ เอามือกดลงไปนะคะ ที่ตรงกลางนะคะกลีบดอกนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบน เราพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ฐานเส้นถัดไปนะคะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ต่อมาจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะ ที่จะทำเส้นต่อไป จับเส้นนี้ไว้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นถัดไปค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นะคะ เอามือกดที่ฐานไว้ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมา เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ นี่ ตอนดึงให้เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาแล้วขอบริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา นำกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมานะคะ เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่4ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาด้านบนแล้วสอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ เส้นที่ชี้มาทางซ้าย เรานำกลับดึงขึ้นไปด้านบน แล้วก็ม้วนเข้ามาด้านใน นะคะเอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางซ้ายนี่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางซ้าย ดึงขึ้นไปด้านบน ม้วนกลับเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกที่เราทำไว้ค่ะ กลีบดอกแรกที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่าง ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้ว ก่อนที่จะดึงนะคะ ให้นำ กลีบดอกที่เราทำอยู่ไปไว้ด้านล่างกลีบแรกค่ะ ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นที่2เส้นริบบิ้นเราหันไปทางซ้ายมือนะคะ เอาขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ กลีบดอกแรกที่เราทำไว้นะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ ก่อนดึงก็นำกลีบดอก ไปไว้ด้านล่างของกลีบดอกแรกนะคะ ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่3เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนำกลับขึ้นมาด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ นำกลีบดอกนะคะไปอยู่ด้านล่างกลีบดอกแรกที่เราทำค่ะดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับขึ้นไปด้านบน ม้วนเข้ามาด้านในค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพลิกกลับด้านสอดเก็บตามลายเส้นค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ